ทาตาเรียกคืน สามสิบ ล้าน ไล่ออกคฤหาสน์ เรียกคืนสมบัติ สามสิบ ล้าน ซูซี่ หทัยเทพ วัย เจ็ดสิบสี่ ไม่เข็ดรักหลังหย่าพระเอกรุ่นใหญ่อยู่คฤหาสน์กับรักใหม่ หนุ่มรุ่นลูก หลังจากที่เลิกรากับอดีตสามีเด็กไปไม่นาน ม่ายสาวพราวเสน่ห์วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ซูซี่ หทัยเทพ ธีรธาดา กลับมาสดชื่นอีกครั้งหลังได้คนดูแลที่อยู่ใกล้ตัวมากว่า สิบ ปี ปัจจุบันดูแลหัวใจและยังคอยรับส่งแบบถึงไหนถึงกัน และเมื่อไทยรัฐออนไลน์ไปส่องไอจีพบว่าทั้งคู่เดินทางเที่ยวต่างประเทศคู่กันอย่างบ่อยครั้ง กระทั่งเมื่อซูซี่ หทัยเทพ มาออกรายการจึงได้เปิดใจเรื่องความรักอีกครั้ง โดยตั้งนิยามให้ชายหนุ่มคนสนิทคนใหม่เป็นมากกว่าคนรู้ใจ ซูซี่ หทัยเทพเล่าว่าเขาชื่อแก๊ป พรหมพิพัฒน์ในอดีตเป็นคนดูแลแขก วี ไอ พี ของสยามพารากอน รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว โดยซูซี่ หทัยเทพเล่าต่อว่าเขาเป็นเงาของพี่ติดตามพี่ไปทุกที่ คอยรับส่งคอยดูแลไม่ว่าจะดึกดื่นอะไรแค่ไหนไม่ได้เพิ่งมาดูแลเรา ไม่ได้มาเพื่อแทนใครด้วย เขาจะคอยรับส่งให้พี่ถึงบ้านก่อน แล้วเขาค่อยนั่งแท็กซี่กลับ ในส่วนของการเปิดตัวอย่าเรียกว่าเปิดเพราะพี่ใช้ชีวิตแบบปกติมากๆ ไม่เคยปิดบังเรื่องความรัก ไปไหนด้วยกันทุกวัน ชอบที่จิตใจของเขา เขาเป็นคนดีรักครอบครัว รักพี่สาวเขามาก เราเห็นว่าเขาเป็นคนดีเห็นมานานแล้ว และเขายังเป็นมากกว่าคนรู้ใจ หลังจากวิทย์ภูธฤทธิ์อดีตแฟนหนุ่มของไฮโซซูซี่ หทัยเทพ ธีรธาดาที่อายุต่างกัน ยี่สิบสี่ ปีประกาศโชว์หลักฐาน คืนทรัพย์สินกว่า สามสิบ ล้านแก่อดีตคู่รักไปแล้วพร้อมเผยว่า ตอนนี้ผมก็อายุจะ ห้าสิบ แล้ว ผมมีลูกสาวที่น่ารักคนหนึ่ง และผมพร้อมที่จะออกมาปกป้องชื่อเสียงของผมและลูก ที่จะเติบโตต่อไปในอนาคต ซูซี่เผยถึงรักครั้งก่อนว่าพี่เป็นผู้หญิงใจเด็ดพอสมควร เราแยกออกมาเพราะเราไม่อยากไปสร้างความลำบากใจให้อีกคน ตัดบัวก็ต้องอย่าเหลือใย แต่เรายังรักได้ แต่ก็ไม่อยากกลับไปเพราะมันเหมือนหนังม้วนเก่า ใช้กี่ครั้งมันก็เหมือนเดิม ขอให้ดูแลผู้หญิงคนนั้นให้ดีและช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินซะ ซึ่งพี่ไม่เกลียดพี่จะนึกถึงความดีที่เขาเคยทำมา คนเรามีทั้งความดีความไม่ดีด้วยกัน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ